ชายหนุ่มอายุมากที่สุดในการประกวด แต่ไฟแรงจนฝ่าฟันอุปสรรคเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศ ครูสอนร้องเพลงของน้องไอซ์และน้องแอม ไปพบกับเขากันเลย โชคธนโชค แป้นน้อย
อาจารย์หนักใจไหมลูกศิษย์ร้องไปเมื่อกี้นี้
เขาทำไว้ดีมากครับ
แพ้ก็ไม่เป็นไรเพราะนั่นคือลูกศิษย์
ครับผม
แต่ถ้าชนะลูกศิษย์จะอายทั้งประเทศเลยจะบอก อายมากๆเลย
ป่านี่พูดยังไง
แพ้เป็นพระ
ชนะเป็น
แชมป์
แต่นี่มันคือการแข่งขัน
พร้อมไหมอาจารย์
พร้อมครับ
เอาอะไรไปฆ่าลูกศิษย์ครับ
เพลงอะไรคะโหพูดซะ
คนกล่อมโลกครับ
กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเวง ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อนสู่พฤกพงดงดอนกล่อมสิงคอนทั่วขุนเขา แหวกม่านเมฆาสู่ฟ้า ภัย เทวะองค์ใดทุกใจเงียบเหงา เพลงนี้ จงช่วยบรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิม พลี ว่างว่างกลางทะเลแสนเปลี่ยว มัจฉาท่องเที่ยว ไปทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้สัก3 นาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร เพลงร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ หลังเวที
รอบชิงชนะเลิศลูกศิษย์ทำหน้าที่ไปแล้ว ครูเป็นอย่างไรบ้าง
อาจารย์ขาขออนุญาตนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงที่อาจารย์ร้องดีที่สุด เพราะที่สุด ตั้งแต่ฟังมา3เพลงนะ ที่อาจารย์ร้องมานะคะ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เพลงนี้ลูกศิษย์โค่นครูไม่ได้แน่ๆ บอกได้เลยว่าเยี่ยมมากค่ะ
ครับที่จริงอย่างที่ดาวพูดอะทุกรอบที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเพลงเนี้ย สู้ลูกศิษย์ได้นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะสำหรับผมเพราะว่าเพลงนี้ผมว่า ตั้งแต่ร้องมาเนี่ยทุกรอบเพลงนี้ร้องได้ดีที่สุดนะครับอ่ะท่านพจน์ครับ
สำหรับอาจารย์พ่อก็ขอให้กำลังใจ ทำได้ดี ถูกใจพ่อไม่ถึงกับที่สุดแต่ถูกใจพ่อแต่ไม่รู้จะถูกใจใครอีกหรือเปล่าไม่รู้ ก็ขอให้อาจารย์ธนโชติ
บนเวที มาดูระดับโปรดิวเซอร์จากห้องบันทึกเสียงหลากหลายศิลปินพี่หมูครับ
ก็ทำได้ดีนะทำได้ดี ระหว่างลูกศิษย์อาจารย์ก็ตีบทกันแบบเชื่อดเฉือนกัน มันห่างอยู่ที่อารมณ์เพลงนะครับเฉือนกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยดูผลประกาศ
ประกาศผลนั่นเอง
ค่ะ ลุ้นมากเลยค่ะอาจารย์ขาเชียร์ด้วยนะคะก็อยากจะบอกว่าคำนี้ค่ะความเก๋า เอาให้อาจารย์รอดจนได้นะคะแล้วก็ วันนี้สุดยอดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์
อย่าลืมนะเอาอาจารย์ไปเป็นโคโยตี้ด้วยถ้าเกิดเขาตกรอบ